พรบขาดหยุดความคุ้มครองเลยหรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ พรบนะคะคือประกันภาคบังคับ ประกันให้ความคุ้มครองก็ต่อเมื่อยังมีความคุ้มครองอยู่ ซึ่งถ้าตามหน้าตารางความคุ้มครองนะคะ สิ้นสุดความคุ้มครองไปแล้ว ก็แปลว่าพรบฉบับนั้นหรือประกันฉบับนั้นไม่ให้ความคุ้มครองแล้ว พรบและประกันรถยนต์ทุกประเภทค่ะ วันที่ขาดความคุ้มครองนะคะ จะขาดเมื่อเวลา 16:30 น.ซึ่งเพื่อนๆอย่ารอให้ขาดก่อนนะคะ พรบสามารถต่อได้ล่วงหน้ายาวถึง 90 วันหรือ 3 เดือน ถ้าเกิดว่าขาดแม้ว่าขาดไปเพียงนาทีเดียว ก็ถือว่าขาดไม่ให้ความคุ้มครอง พรบนะคะให้ความคุ้มครองแม้กรณีล้มเองชนเองก็มีค่ารักษาพยาบาลให้ผู้ขับขี่ 30,000 บาท คนซ้อน 80,000 บาท และถ้าหากเสียชีวิตค่ะ ผู้ขับขี่มีค่าปลงศพ 35,000 บาท คนซ้อน 500,000 บาท ดังนั้นพรบสำคัญมาก ห้ามขาดเด็ดขาดนะคะ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล